สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ มาให้ความรู้อีกหนึ่งอย่างนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งหล่อน้ำไปเมื่อคืนเนาะ ลักษณะปัญหาที่เราพบเจอในการทำนาข้าวก็คือที่นาไม่เสมอ นะครับ จากประสบการณ์ที่นาไม่เสมออย่างเช่นอีโคตรงเนี้ย ปัญหาที่เราจะได้นะครับ คือหญ้านะครับ อันนี้ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ โขดตรงนี้เดี๋ยวอธิบายวิธีแก้ปัญหาให้ฟังนะครับ เรามาอธิบายตรงนี้ก่อน อันนี้คือข้าวที่น้ำท่วม นะครับ ถามว่า มันจะแตกยอดขึ้นมาจากน้ำไหม ก็อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวมันก็จะแตกยอดขึ้นมาจากบนน้ำนะครับ ได้ น้ำท่วมข้าวแบบนี้แตกยอดได้นะครับ เหมือนที่ผมอธิบายว่า ฉีดยาฆ่าหญ้า หล่อน้ำอย่ารวบยอด ความหมายว่าหล่อน้ำอย่ารวบยอด ก็คือแบบนี้นะครับ นี่เขาเรียกว่าหล่อน้ำให้ปลายข้าวโผล่จากยอดข้าวแค่นี้ นะครับ เรียกว่าไม่รวบยอด ส่วนในที่รวบยอดไปแล้วเนี่ย ถ้าคุณใช้ยาที่แรง นะครับ ผมบอกเลยว่าน้ำที่เห็นว่ารวบยอดอยู่อย่างนี้ ถ้าคุณใช้ยาแรง ใช้ยาที่รุนแรงนะครับ มีฤทธิ์แรง ข้าวคุณจะเน่าตายอยู่ใต้น้ำ แต่ถ้าคุณใช้ยาที่ไม่แรง ยาที่ฉีดเพื่อหยุดให้หญ้าเนี่ยสังเคราะห์แสง นะครับ หรือว่าหยุดการเจริญเติบโตชั่วคราว เพื่อจะเอาน้ำเนี่ยรวบ แล้วน้ำเนี่ยจะทำให้ข้าวเนี่ยไม่สามารถที่จะ สังเคราะห์แสงแบบเนี้ยสังเคราะห์แสงพระอาทิตย์ได้ นะครับ ฉะนั้น ข้าวที่อยู่ใต้น้ำก็จะเติบโตขึ้นมาได้ เพราะว่าน้ำไม่ได้อยู่ลึกเกินไป นะครับ อันนี้คือปัญหาของคน ที่ไม่เสมอ วิธีแก้ก็คือ 1 คุณต้องหายาที่ไม่กระทบต่อต้นข้าวและก็ใบข้าว แต่กระทบต่อหญ้า ถึงมันจะมีฤทธิ์ที่เบากว่ายาแรง แต่มันอยู่ที่การคุมน้ำของคุณ มันไม่ได้อยู่ที่ว่ายาอะไรจะดีหรือไม่ดีจากประสบการณ์ที่ทำเนี่ย มันอยู่ที่การใส่น้ำอยู่ที่การรวบน้ำคุมน้ำ แล้วลักษณะดังกล่าวเนี่ย จะบอกไว้เลยนะครับ การที่คุณไม่สามารถคุมดินได้ทั่ว นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยเรียกว่าคุมดินทั่ว คุมน้ำทั่ว แต่บางจุด มันจะคุมไม่ได้นะครับ เนี่ยอย่างเช่นโขดดินที่คุณเห็นอย่างเงี้ยเนี่ยโขดร่องโขดดินที่โผล่อย่างเงี้ย อันเนี้ยเรียกว่าเรายังไม่สามารถที่จะเอาน้ำ รวบทั่วดินได้ ถ้าเราเอาน้ำรวบทั่วดินได้ หรือว่าเอาน้ำได้ทั่วดินเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย มันจะต้องเป็นที่ที่เสมอมากนะครับ แต่อันนี้ผมเอาหลักความจริงของที่แบบจริงๆเลยที่ที่มันไม่ได้เสมอสวยงามเหมือนทางแบบทางทุ่งทาง ทำนาเป็นมืออาชีพแบบนั้นนะครับที่จะได้เสมอขนาดนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเป็นโขดเป็นโขดอย่างเงี้ย ไอ้โขดลักษณะที่ท่านเห็นอยู่อย่างเงี้ยตอนที่เราทำเทือกหรือว่าทำน้ำตมอ่ะ เม็ดหญ้าหรือว่าเม็ดอะไรเนี่ย ตอนน้ำมันก็น้ำในนาเรามันมีแบบนี้ใช่ไหมครับตอนเราย่ำเทือกตีเทือกเนี่ยเม็ดหญ้าที่ลอยขึ้นมาจากน้ำเนี่ยมันจะมากระทบตามโขดที่ น้ำมันไม่ทั่วถึงถ้าน้ำทั่วเนี่ย นะครับเนี่ยถ้าน้ำมันทั่วแบบเนี้ยตอนเราตีเทือกปุ๊บ หญ้ามันมากระทบฝั่งเม็ดหญ้ามันจะอยู่ตามริมตลิ่งเนี่ยเยอะนะครับเม็ดหญ้ามันจะขึ้นชายหัวคะนาเนี่ยเต็มเลย ส่วนไอ้ที่ที่ไม่เสมอปุ๊บเม็ดหญ้ามันก็จะลอยไปติดตามโขดตามตลิ่งเนี่ยเต็มเลยตามโขดที่น้ำไม่เสมอครับตรงไหนเป็นสูงสูงเป็นดอนดอน หญ้ามันก็จะพัดเม็ดหญ้าเนี่ยน้ำหรือว่าลมมันจะพัดเม็ดหญ้าไปติดตามโขดตามอะไรเนี่ย ก็จึงทำให้หญ้าเนี่ยมันขึ้นตามโขดกลางแปลงนา หรือว่าขึ้นตามโขดบนสันคะนาตรงไหนที่ที่ไม่เสมอ แต่ถ้าคนไหนที่ทำที่เสมอแบบทางทุ่งเนี่ยส่วนใหญ่หญ้าเขาจะลกตามริมคะนาทั้งหมดครับเพราะว่าน้ำมันพัดลูกหญ้ามาอยู่ริมคะนาทั้งหมดเนี่ยนะครับ คุณเห็นไหม ตรงไหนที่ไม่เสมอลูกหญ้ามันก็จะพัดมาอยู่ติดตลิ่งเนี่ยนะครับเนี่ย แล้ว เมื่อมันพัดมาติดตลิ่ง หญ้าที่น้ำไม่สามารถรวบได้เนี่ยนะครับ น้ำไม่สามารถรวบยอดหญ้าได้เนี่ย มันก็จะขึ้นมาแซงข้าวได้หมดครับ ฉะนั้นวิธีแก้ คุณเห็นหญ้าตรงนี้ไหม นี่นะครับหญ้าอันนี้เรียกหญ้านะครับนี่หญ้าที่บอกว่าที่ไม่เสมอ น้ำมันจะพัดลูกหญ้ามาติดตามโขดตามสันดอนทุกอย่างที่เป็นโขดดินทุกอย่างที่ไม่สามารถเอาน้ำรวบได้นั่นแหละครับเรียกว่าที่ไม่เสมอ ฉะนั้นวิธีแก้เราใส่น้ำแบบนี้แล้ว อย่าเพิ่งหว่านปุ๋ยครับ ทำไมผมถึงบอกว่าอย่าเพิ่งหว่านปุ๋ย ตราบใดที่คุณยังเอาน้ำรวบอีเนินนั้นไม่ได้หรือว่า รวบทั้งแปลงนาแล้วไม่ท่วมต้นข้าวได้เนี่ย นั่นแหละครับถึงเริ่มการใส่ปุ๋ย ถ้าคุณไม่ทำอย่างนี้ผมกล้าพูดเลยนะครับ ปุ๋ยอ่ะมันจะเป็นตัวไปย่อยนะครับไปย่อยข้าว ไปย่อยหญ้าที่อยู่ใต้น้ำแล้วข้าวที่มันโดนปุ๋ยแล้วมันจะเน่าเนี่ย ก็คือข้าวที่โดนน้ำท่วม ข้าวคุณก็ถึงได้บางถึงได้ต้องมานั่งเสียเวลาซ่อม นะครับเสียเวลาแก้ไขเสียเวลาซ่อม เข้าใจตรงนี้ครับ นี่แหละคือสิ่งที่เราอยากจะบอกว่า ถ้าตรงไหนที่ เราแก้ปัญหาเรื่อง ที่เสมอไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องใช้วิธีนี้ในการแก้ปัญหาครับ ก็คือ1ใส่น้ำเข้าไปแบบนี้นะครับเนี่ยใส่น้ำเข้าไปให้ทั่วแบบนี้เลยเนี่ยที่ตรงไหนท่วมก็ปล่อยมัน นะครับ เลือกใช้ยาที่เหมาะกับนาท่านนะครับแล้ว หล่อน้ำแล้ว ยังไม่สามารถ ควบคุมดินได้ ก็อย่าใส่ปุ๋ย เพราะว่าถ้าใส่ปุ๋ยไปแล้ว หญ้าที่มันโผล่มาจากดินเนี่ย มันจะกินปุ๋ยเก่งกว่าต้นข้าว ที่อยู่ในนาครับ ฉะนั้นที่บอกว่า น้ำก็รวบยอดหญ้านะ น้ำก็รวบดินนะ แต่ทำไมหญ้าถึงไม่ตายทำไมหญ้าถึงดุ ก็คุณรีบใส่ปุ๋ยเกินไปครับ ยาฆ่าหญ้าแต่ละตัวแต่ละชนิด ออกฤทธิ์แตกต่างกัน บางตัวออกฤทธิ์ควบคุมการสังเคราะห์แสง บางตัว ออกฤทธิ์ ทำให้ใบหญ้าเนี่ยเมื่อกระทบน้ำหรือว่าโดนน้ำจะค่อยๆย่อยเน่าไป นะครับเข้าใจตรงนี้ไหมคือยาแต่ละตัวออกฤทธิ์แตกต่างกันออกฤทธิ์ทำลายใบเมื่อโดนน้ำเมื่อสัมผัสน้ำ ออกฤทธิ์ โดนแสงหรือว่าโดนแดด ก็จะตายแต่ถ้าโดนน้ำก็จะฟื้นเห็นไหมครับหรือบางตัว ต้องได้รับโดนน้ำหรือว่าได้รับน้ำในการย่อยใบอยู่ใต้น้ำ แต่อันนี้มันยังไม่ทัน ได้โดนน้ำอิ่มตัวยังไม่ทันได้ โดน น้ำหรือว่ากินน้ำได้อิ่มหรือว่า ยังไม่ทันได้เริ่มการย่อยสลายเลย เราไปทำอะไรล่ะครับเราไปใส่ปุ๋ยกันแล้ว เมื่อเราไปใส่ปุ๋ยปุ๊บ ไอ้หญ้าที่มันกำลังจะโดนยาย่อยสลายโดนยาเข้าไปทำลายปุ๊บ มันก็กลับกลายมาเป็นฟื้นแทนครับเพราะว่ามันได้รับปุ๋ย ได้รับ พลังงานจากปุ๋ย เข้าไปใช้เข้าไปกิน นะครับทำให้มันถึงได้ไม่เน่าไม่เสีย ตรงนี้ก็ระมัดระวังด้วย เราก็แนะนำจากประสบการณ์แนะนำจากวิธีคิดวิธีทำของผมนะครับคือคุณก็เอาไปประยุกต์ปรับใช้ดู ส่วนไอ้ข้าวใต้น้ำที่ตามกระแสอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับอย่างนี้ก็เรียกว่าใต้น้ำนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกใต้น้ำหมดเลย แต่มันอาจจะเป็นใต้น้ำในแบบน้ำรวบยอดครับ มันไม่ใช่ใต้น้ำในแบบข้าว3วัน4วันมันเป็นใต้น้ำในขณะที่มันมีใบ แล้วข้าวใต้น้ำแบบนี้ ถามว่ามันจะเน่าจะเสียไหมถ้าน้ำใส ไม่เสียครับมันสามารถ อยู่ใต้น้ำแบบนี้ ได้ไม่เกิน 5-6 วันครับ ฉะนั้นถ้าไม่มีหอยกิน รอด ถ้าไม่มีตะไคร่ไปจับใบรอด 3ถ้าคุณรวบน้ำได้แล้ว คุณมั่นใจว่านาคุณเนี่ยรวบทุกอย่างได้แล้ว คุณมั่นใจว่ายาที่คุณฉีด สามารถเริ่มทำงานกับใบหญ้าหรือว่าใบข้าวคุณได้แล้ว ข้าวคุณจะมีอาการออกเหลืองๆแดงๆนี่เรียกว่ายาฆ่าหญ้ากำลังเริ่มทำงาน รวมกับประสิทธิภาพกับน้ำนะครับทำให้หญ้าในนาคุณเนี่ยเริ่มมีอาการ ออกจะแดงออกจะเหลืองออกจะเริ่มตายแล้วก็เริ่มย่อยเน่า แล้วไอยา หญ้าที่คุณฉีดเนี่ยมันก็จะทำให้ข้าวคุณเนี่ยค่อนข้างจะออกอาการ แดงนะครับส่วนไอ้ข้าวใต้น้ำที่คุณเห็นอย่างเงี้ย นะครับ คุณก็ต้องวัดดวงเอาว่ามันจะเสียมันจะเน่าไหม ส่วนใหญ่มันไม่ได้ตาย เพราะว่ามันจมน้ำครับส่วนใหญ่มันตายเพราะว่าหอย นะครับมันตายเพราะว่ายาฆ่าหญ้าที่เราฉีดแรงเกินไป นะครับแค่นั้นเอง แล้วส่วนใหญ่เนี่ยใบข้าวที่จมน้ำเนี่ยมันไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้เนื่องจาก มันโดนขี้ตะไคร่ นะครับ หรือว่าพวกเมือกที่อยู่กับน้ำเนี่ยมันจับตัวนะครับกับใบข้าวจนมันไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้เมื่อมันไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ มันก็เน่าตายอยู่ใต้น้ำ นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่ามันจะตายไหมแต่วิธีแก้นะครับถ้าทุกท่านกลัวว่ามันจะเน่าตาย ก็วิทน้ำใส่แบบนี้แช่ไว้3วันนะครับวิธีแก้แช่3วันปุ๊บ ค่อยๆระบายน้ำออกครับระบายน้ำออกให้ยอดข้าวโผล่นะครับยอดข้าวที่จมน้ำเนี่ยโผล่มานิดหนึ่ง แล้วหลังจากมันฟื้นตัวพุ่งขึ้น ก็ให้ทำการ เติมน้ำใส่นะครับเติมน้ำใส่จนกว่าน้ำจะคุมดินทั่วดินหรือว่ารวบดินเนี่ยดินอย่างเงี้ยยังไม่รวบเลยก็คือใส่น้ำจนรวบดินแล้วก็ไม่ใช่ท่วมข้าวอย่างนี้นะครับรวบดินทั่วดินเนี่ยแบบเนี้ยท่วมทั่วดินหมดละ ก็ค่อยทำการใส่ปุ๋ยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวหญ้ามันก็จะกลับมาชนะข้าว หญ้าไม่สามารถเติบโตชนะข้าวได้ครับ ถ้าเราไม่รีบใส่ปุ๋ยจนเกินไปเราต้องมั่นใจว่ารากข้าวต้นข้าวแข็งแรงที่จะ เติบโตแข่งกับหญ้าได้หรือยังคุณต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน อันนี้ข้าวอยู่ประมาณ15วันนะครับเริ่มหล่อน้ำแล้วนะครับเนี่ยข้าว15วันผมก็หล่อน้ำแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมก็รอประมาณ20วันนั่นแหละครับกว่าจะเริ่มใส่ปุ๋ยเพราะว่าข้าวฤดูหนาวเติบโตช้านี่ขนาดแปลงนาเสมอแล้วนะครับ ยังไม่สามารถที่จะรวบน้ำได้เสมอดีเลยเห็นไหมครับ ก็ทุกอย่างหน้าหนาวเนี่ยมีอุปสรรคเยอะมีวิธีการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันไป มันก็อยู่ที่คุณนะครับอยู่ที่ประสบการณ์คุณ ส่วนผมก็ทำชิวๆเหมือนที่คุณเห็นเนี่ยแหละครับก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะครับ ก็ใครชอบก็ ชอบนะครับคนไม่ชอบเขาก็ไม่ชอบนะครับแล้วแต่คนจะชอบไม่ชอบแล้วแต่จะชอบวิธีคิดวิธีพูดแตกต่างกันไปนะครับเราก็ไม่ได้อะไรหรอกไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ